วันนี้ไปทำ Passport กันค่ะ
แล้วพี่ไม่ทำอะไรลูก
โอ้ยครับบอยครับโอ้ย
อ่าโบหน้าก่อนไปถ่ายรูป
ไม่ เลย
ติดบัตรนะครับ
อยากทำยังไง
จมูกด้วย จมูก
ชอบไหมชอบไหมเนี่ย
ชอบชอบ
ชอบไหมนิ่มๆนะ
เออเออชอบชอบ
หล่อไหม
หล่อไหมอ่ะถามป้าดิ
อ่ะ ไหนดูสิหล่อไหม
หล่อไหม
อ๋อหล่อละไปไปถ่ายรูปกัน
หล่อไหม อันนี้ Passport อันเก่าครับ
ไงราเมงร้านลับที่เขาบอกแต่มันไม่ลับเท่าไหร่หรอก
เนี่ยเหรอ คนเยอะอยู่นะ
มีแต่เคาน์เตอร์นะ มีโต๊ะก๋วยเตี๋ยวมาเพิ่ม
อืม คนเพียบเลย
เที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ย ดี ไอ วาย คุ้มสุด
เปิดช่องแม่แหละแม่พูดเก่งดิ
อะไรอยู่เหรอ
อ่าถึงยังครับนี่ ชั้นห้าโซนเอนี่ไง ทำ Passport
เนี่ยนี่ป๊าป๊ามาแบบ walk in เข้าแถวนี้แต่ถ้าคิวออนไลน์เข้าแถวนี้
อ๋อออนไลน์เข้าแถวนี้นะครับ
นี่อันเนี้ยออนไลน์อันเนี้ย walk in
มีสองคิว
จริงๆมันก็เร็วพอกันแหละ
เราไม่ได้จองออนไลน์มาเนาะ เรา walk in เราเข้าสีเขียวนะครับ ออนไลน์มาสีน้ำเงิน
ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า ที่ช่องเจ็ดค่ะ เชิญหมายเลข A ศูนย์ ห้า สอง สาม ที่ช่องห้าค่ะ เชิญหมายเลข A ศูนย์ ห้า สอง สี่ ที่ช่องสี่สิบเจ็ดค่ะ เชิญหมายเลข A ศูนย์ ห้า สอง ห้า ที่ช่องสามสิบห้าค่ะ
แล้ว
เสร็จแล้วครับ
ทำเสร็จยังครับ
ทำเสร็จแล้วครับ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเนาะ <laughs> เย้ อันนี้เขาไปมาดากัสการ์หรือเปล่า
ไหนใช่เหรอ
อืมอันไปยืนตรงนี้
มาดากัสการ์
หันหน้ามา three two one วิ่งมาชา
วิ่งไปเลยไม่มีคน